มาอีกแล้วจ้ากับ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ คันนี้เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลอีกแล้วนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดนะ รับรองว่าสวยๆแบบนี้นะคะ มาไวไปไวแน่นอน ดูให้จบคลิปนะคะ ลูกค้ารับรองว่าไม่ผิดหวังนะคะ สวัสดีค่ะ สวัสดีพี่พี่ เอฟ ซี ผู้ชมผู้ติดตามทุกๆท่านนะคะ กลับมาพบกับณัฐเพชรยนต์อีกแล้วนะคะสำหรับวันนี้นะ ณัฐมีรถหน่วยงานปลดระวางอีกหนึ่งคันมานำเสนอให้ได้ชมกันนะคะ เป็นตัว Toyota Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ จะบอกว่าคันนี้เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลอีกแล้วนะคะ ใครที่มองหารถปีใหม่ไมล์น้อยสภาพสวยๆไว้ใช้งานอยู่ แนะนำคันนี้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะคะสำหรับลูกค้าประวัติเครดิตดีนะ ยังใช้ดอกเบี้ยพิเศษได้อยู่นะคะ เริ่มต้นที่ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ นะคะ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือใครอยากผ่อนนาน หก ปี เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นเองนะคะ ดอกเบี้ยถูกสุดๆเลยนะ แต่ว่าตัวดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะ ลูกค้าใช้ได้ถึงแค่วันที่ ห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่มีแผนออกรถช่วงนี้นะคะ ห้ามพลาด รีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ลูกค้าอยากใช้ดอกเบี้ยพิเศษเนี่ย ต้องเซ็นสัญญาก่อนวันที่ ห้า กันยายนนะคะ สำหรับลูกค้าอยู่ต่างจังหวัดนะ เรามีบริการไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะคะ สนใจติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้ ณัฐยินดีให้บริการนะคะ รถของเรานะสภาพสวยๆเลยนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ สนใจห้ามพลาดเลยนะ สำหรับคันนี้นะคะ ลูกค้าป้ายทะเบียนนี้เลยนะคะ คอระฆังขอไข่ เก้าแปดห้าสอง กรุงเทพมหานคร โลโก้ด้านหน้าเป็นแบบโครเมียมนะคะ มาพร้อมกับกระจังหน้าโครเมียมสองเส้นนะคะ ได้เป็นรถสีบรอนซ์เงินนะ สีสวยๆนะคะ ฝากระโปรงสวยๆเลย สันเหลี่ยมคมเนี่ยมีให้เห็นเด่นชัดนะ ไม่มีรอยรักยิ้มเลยนะคะ โคมไฟหน้านะคะ ลูกค้าเป็นไฟหน้าแบบ multi-reflector นะคะ โคมใสๆขาวๆสวยๆเลย ไม่มีรอยแตกรอยร้าวนะคะ ลูกค้าสวยเลยนะ คันนี้ใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์บริการให้ถึงที่เลยนะ สนใจห้ามพลาดนะคะ ในส่วนของล้อรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นล้อแม็กอัลลอยแปดเงาสองสีนะคะน็อตห้ารูโลโก้ตรงกลางนะคะ ตัวยางนะคะ ลูกค้า เป็นยางมิชลินนะคะ ยางยี่ห้อมิชลินเลยนะ ลูกค้าสวยๆเลยนะคะ ใช้งานได้อีกยาวๆเลยนะ ได้เป็นยางปี สองพันยี่สิบ นะคะ ลูกค้ายางปี ยี่สิบ นะ ก็ใช้งานได้อยู่อีกระยะหนึ่งเลย ช่วงล่างของรถสภาพเดิมนะคะ ไม่มีคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะ สวยๆนะ การันตีโครงสร้างให้เลย หัวน็อตไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนรอยซีลเดิมๆนะคะ เรื่องโครงสร้างเนี่ยไม่ต้องกังวลนะ คัดเกรด เอ ทุกคันเลยนะคะ ลูกค้า เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ มีการตรวจเช็คสภาพรถให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะ รับรองว่ารถของเราเนี่ยโครงสร้างเดิมทั้งคันแน่นอนนะคะ กระจกมองข้างฝาครอบกระจกเป็นสีเดียวกับตัวรถเลยนะ built-in ในส่วนของไฟเลี้ยวมาให้ตรงกระจกมองข้างเป็นแบบปรับพับไฟฟ้าเรียบร้อยแล้วนะคะ มือจับประตูสีด้านนะลูกค้าเป็นสีเดียวกับตัวรถเช่นกันนะคะ ลูกค้าตัดผ่ากลางด้วยเส้นโครเมียมนะคะ เป็นเอกลักษณ์เด่นๆของตัวอัลติสเขาเลยนะคะ กระจกเดิมแท้โรงงานนะ โลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ คันนี้ติดฟิล์มมาให้เรียบเรียบออฟคันเรียบร้อยแล้วด้วยนะคะ ต้องบอกเลยว่าสภาพสวยพร้อมใช้นะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ มาดูภายในกันต่อนะ ลูกค้าภายในของรถคันนี้นะคะ ลูกค้าตกแต่งเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ มือจับประตูด้านในนะ เป็นแบบโครเมียมนะคะ ระบบเซ็นทรัลล็อกกระจกปรับออโต้ฝั่งคนขับนะคะ มีที่วางแก้วน้ำขวดน้ำตรงแผงประตูให้นะ ได้เป็นปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ กุญแจ keyless start มือ แอร์กลมๆ หมุนได้ สามร้อยหกสิบ องศา กระจกมองข้างปรับพับไฟฟ้านะคะ พวงมาลัยนะ เป็นพวงมาลัยแบบ multifunction ด้วยนะคะ เพิ่มเสียงลดเสียง เปลี่ยนโหมดเพลงได้จากพวงมาลัยเลยนะ สภาพพวงมาลัยนะคะ สวยๆเลย ไม่มีรอยถลอกรอยสึกหรอของการใช้งานนะ แล้วก็คันนี้นะคะ ลูกค้ามีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ลูกเลยนะ มีแอร์แบ็กให้ เจ็ด ใบเลยนะคะ เดี๋ยวเรามาดูในส่วนของเลขไมล์กันนะ เดี๋ยวนัดสตาร์ทรถให้ดูเลขไมล์กันเลยนะคะ คันนี้นะลูกค้าหน้าตากุญแจนะคะ จะเป็นกุญแจ keyless ปุ่ม Engine Start เรียบร้อยแล้วนะคะ เดี๋ยวเหยียบเบรกกดปุ่มสตาร์ทนะนี่ ดูเลขไมล์กัน นี่นะคะ ลูกค้า เลขไมล์เพียง แปดหมื่นห้าพันสองร้อยเก้าสิบหก กิโลเมตรเท่านั้นเองนะคะ ไมล์แท้ไมล์เดิมตรวจสอบประวัติได้ ไม่มีการกลับไมล์กอไมล์อย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า นี่นะ ใบนัดหมายเช็คระยะของเขานะคะ จากศูนย์โตโยต้ายังอยู่เลยนะคะ ประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ แน่นอนนะคะ เครื่องเล่นเสียงเป็นแบบวิทยุ เอฟ เอ็ม ซี ดี ยู เอส บี เอ ยู เอ็กซ์ ได้นะคะ แอร์อนาล็อกหมุนมือปรับได้ สี่ ระดับ เกียร์ออโต้แบบขั้นบันไดนะคะ มาพร้อมกับระบบกันลื่นไถลนะ มีมาให้เรียบร้อยแล้วนะคะ ภายในเนี่ยสวยๆเลยนะคะ ลูกค้าเป็นโทนสีดำตัดด้วยสีเบจนะคะ ฝ้าเพดานไม่มีร่องรอยขีดเขียนหรือว่าลงอักขระยันต์เลยนะ ฝ้าสวยๆนะคะ เบาะรถคันนี้นะคะ ลูกค้าได้เป็นเบาะหนังสีเบจนะ เบาะไม่มีช้ำไม่มีรอยฉีกรอยขาดนะคะ เบาะสวยๆเลยนะ รถโครงสร้างเดิมนะคะ ไม่มีเรื่องของการจมน้ำอย่างแน่นอนนะคะ ลูกค้า วิธีสังเกตง่ายๆนะว่ารถจมน้ำมาไหมเนี่ยให้ลูกค้าดูตรงหัวน็อตนะคะ ตรงฐานเบาะได้เลยนะ ถ้าตรงนี้มีสนิมขึ้นเนี่ยให้สันนิษฐานไว้ก่อนเลยว่ารถจมน้ำมาอย่างแน่นอนนะคะ แต่ถ้าตรงนี้ยังไม่ชัวร์ให้ลูกค้าดูด้านในได้เลย ตรงคันเร่งนะคะ หัวน็อตตรงคันเร่งนะลูกค้าหัวน็อตสีเงินเงินนะคะ ถ้าหัวน็อตเงินเงินด้านในเนี่ยมีรอยสนิมกัดกินเนี่ยให้สันนิษฐานได้เลยว่ารถคันนี้จมน้ำหรือว่าไปลุยน้ำท่วมหนักมาอย่างแน่นอนนะ แต่ว่านี้นะคะ หัวน็อตสีเงินเงินสีเดิมๆนะ ไม่มีเรื่องของการจมน้ำหรือว่าลุยน้ำท่วมหนักแน่นอนนะคะ นัดการันตีให้เลยนะ สภาพสวยเลยนะคะคันนี้โครงสร้างเดิมบอดี้เดิมนะ หัวน็อตซอกประตูนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สีเดียวกับตัวรถเลยนะ สภาพสวยเลยนะคะ ลูกค้าเรามีการตรวจเช็คสภาพให้ด้วยนะคะ ตรวจให้สูงสุดถึง สองร้อยเจ็ดสิบสี่ รายการเลยนะ เรื่องของการชนหนักเนี่ยไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยนะ ในส่วนของห้องผู้โดยสารด้านหลังนะคะ บอดี้กว้างๆ นั่งกันสบายๆเลยนะ มีกระเป๋าจิงโจ้ด้านหลังให้หนึ่งฝั่งไว้เก็บสัมภาระได้ มีที่เสียบชาร์จไฟด้านหลังให้สองรูนะคะ เบาะด้านหลังเนี่ยไม่มีช้ำเลยนะ ขอบยางสี่บานประตูนะคะ ลูกค้าดึงลงมาดูในส่วนของสปอตเม็ดอาร์ตได้เลยนะ จุดเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ นี่เลยไม่มีการชนหนักอย่างแน่นอนนะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิมทั้งคันนะคะ สวยๆนะ ลูกค้าท่านใดที่สนใจนะคะ อยากใช้ดอกเบี้ยพิเศษนะ สี่ ปี สองจุดห้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ห้า ปี สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ หรือ หก ปี เจ็ด ปีนะคะ ดอกเบี้ยเพียง สองจุดเจ็ดเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะ ลูกค้าอ่ะขออภัย หก ปี เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ เท่านั้นนะคะ ตัวแคมเปญดอกเบี้ยพิเศษนี้นะ หมดเขต ห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลย เหลือเวลาอีกแค่ไม่กี่วันเท่านั้นนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ ก่อนที่แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษจะหมดลงนะลูกค้า ต้องเซ็นก่อน ห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้าไม่มีต่อแล้วนะสำหรับดอกเบี้ยพิเศษนี้นะคะ ห้ามพลาดเลย มาชมกันต่อในส่วนของรายละเอียดด้านหลังนะคะ ลูกค้าไฟท้ายนะคะ ได้เป็นไฟท้ายแบบ แอล อี ดี นะ ดีไซน์มาให้โฉบเฉี่ยวสวยงามนะคะ มาพร้อมกับตัวไฟทับทิมติดตั้งมาให้เรียบร้อยแล้ว เซ็นเซอร์กันชนด้านหลัง สอง จุดเลยนะคะ ป้ายทะเบียนนี้เลยคอระฆัง ขอไข่ แปดเก้าห้าสอง กรุงเทพมหานครนะคะ เป็นตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะ คันนี้ไมล์ แปดหมื่นห้าพัน กิโลนะคะ ราคาค่าตัวนะ แปด อ่า สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน นะคะ สำหรับคันนี้ สี่เจ็ดเก้า นะ ผ่อนนานสูงสุด เจ็ด ปี ดอกเบี้ย สองจุดเก้าเก้าเปอร์เซ็นต์ ค่างวดนะคะ ผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทเท่านั้นนะคะ สำหรับคันนี้ เดี๋ยวเรามาดูโครงสร้างด้านหลังกันนะคะ ไฟท้ายนะนี่ เดิมแท้จากโรงงานนะคะ ลูกค้ายี่ห้อไทโคอิโตะเนาะไฟท้ายเดิมแท้นะคะ พวกตะเข็บรอยเย็บต่างๆ เดิมๆจากโรงงานเลยนะคะ หัวน็อตด้านหลังไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ สภาพสวยเลยนะ การันตีโครงสร้างให้เลยนะคะ สปอตเม็ดอาร์ตนะคะนี่ ตะเข็บรอยเย็บต่างๆ เดิมๆนะ ไฟท้ายเดิมจากโรงงานนะคะ ในส่วนของคานด้านหลังนะคะ ลูกค้านี่เลย จุดเม็ดอาร์ตกลมๆ คานไม่มีรอยบุบรอยยุบรอยชนนะคะ สภาพเดิม หัวน็อตนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะ ส่วนบอดี้ด้านล่างนะคะล้ออะไหล่อุปกรณ์แม่แรงครบเลยนะคะ รอยซีลเดิมๆจากโรงงานนะ สปอตเม็ดอาร์ตกลมๆนะคะ ด้านท้ายนะคะนี่ซีลเดิมนะคะ ไม่มีรอยสนิมกัดกินนะ ไม่มีเรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกลับสีอย่างแน่นอนนะคะ การันตีให้เลยโครงสร้างเดิม บอดี้เดิมทั้งคันนะคะ รับรองว่าคันนี้นะใครได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ นัดการันตีให้เลยนะว่าคันนี้มาไวไปไวแน่นอนนะลูกค้า เป็นรถหน่วยงานปลดระวางนะคะ รถมือเดียวนะ เลขไมล์อยู่เพียงหลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะใครจองก่อนได้ก่อนนะคะ ต้องบอกเลยว่าห้ามพลาดนะคันนี้นะ เป็นอีกหนึ่งคันที่น่าสนใจเลยนะคะ ในส่วนของแผ่นเพจของรถนะคะ ลูกค้ามีติดอยู่นะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลขเครื่องเลขถังตรงแน่นอน รถปี สองพันสิบแปด นะคะ ลูกค้าเช็คประวัติศูนย์บริการได้เลยนะ ข้อมูลเขาออนไลน์ทั่วประเทศนะคะ ลูกค้าข้อมูลออนไลน์ทั่วประเทศนะ ภาษีรถนะคะ หมดนู่นเลยนะ มิถุนาปี หกเจ็ด นะคะ กระจกหน้านะคะ เดิมแท้จากโรงงานโลโก้โตโยต้ามีติดอยู่นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ ฝากไว้เป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคันนี้นะคะ Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะ เลขไมล์หลักหมื่นกิโลเท่านั้นนะคะ ราคาค่าตัวอยู่ที่ สี่แสนเจ็ดหมื่นเก้าพัน บาทนะคะ สนใจรีบติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ เดี๋ยวนัดพาไปชมกันต่อนะในส่วนของรายละเอียดหน้าห้องเครื่องยนต์ของรถคันนี้กันต่อเลยค่ะ สำหรับเครื่องยนต์คันนี้นะคะ ลูกค้าเป็นเครื่องยนต์ Duo วี วี ที ไอ นะคะ เชื้อเพลิงเบนซินขนาด สี่ สูบ หนึ่งพันหกร้อย ซีซี หนึ่งร้อยยี่สิบห้า แรงม้านะคะ คันนี้นะรองรับน้ำมันเบนซินนะคะ เก้าหนึ่งเก้าห้า อี ยี่สิบ อี แปดห้า ได้เลยนะคะ ลูกค้าภายในห้องเครื่องยนต์นะคะ สภาพสวยๆเลยนะ ไม่มีพวกคราบน้ำมันหยดไหลเยิ้มนะคะเครื่องยนต์แห้งๆสวยๆเลยนะ ลูกค้าเช็คประวัติจากศูนย์บริการได้นะคะ เรื่องของการชนหนักพลิกคว่ำจมน้ำกับสีเปลี่ยนเครื่องนะ ไม่มีแน่นอนนะคะ การันตีให้เลย โครงสร้างเดิม บอดี้เดิม เครื่องยนต์เดิมนะคะ จุดเม็ดอาร์ตตรงเบ้าโช้คมีให้เห็นเด่นชัดนะคะ ไม่มีรอยแคะรอยไขเลยนะ หัวน็อตแก้มนะคะ เดิมๆจากโรงงานนะสีหัวน็อตสีเดียวกับตัวรถนะคะ ไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ การันตีให้เลยนะ สภาพเดิมแน่นอน คานหน้าหม้อน้ำตรงๆนะคะ ไม่มีคดไม่มีงอนะ ส่วนคานหน้ารถนะคะ ด้านใน นี่เลยนะคะ ลูกค้า part อะไรมีให้เห็นเด่นชัด ไม่มีรอยเชื่อมรอยต่อ ไม่มีรอยบุบนะคะ ลูกค้าสภาพสวยเลยนะ รับรองว่าได้ไปไม่ผิดหวังแน่นอนนะคะ ใครที่สนใจก็ติดต่อกันเข้ามาได้นะคะ สวยเลยนะ ซีลนะคะ เดิมๆจากโรงงานจุดเม็ดอาร์ตกลมๆให้เห็นเด่นชัดนะคะ หัวน็อตด้านในไม่มีรอยไขรอยขยับเขยื้อนเลยนะคะ หัวน็อตฝากระโปรงตาปั๊มโตโยต้ายังอยู่นะคะฉงนกันความร้อนอยู่ครบเลยนะคะ ในส่วนของสติกเกอร์มอกนะมีติดอยู่ให้เห็นเด่นชัดนะคะ ลูกค้าแนะนำคันนี้นะเป็นอีกหนึ่งทางเลือกนะคะ เป็นรถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์ ร้อยเปอร์เซ็นต์ นะคะ ใครที่สนใจห้ามพลาดเลยนะคะ จัดเต็มฟรีดาวน์ได้นะคะ ผ่อนได้นาน เจ็ด ปี แปดสิบสี่ งวดนะ ลูกค้าค่างวดผ่อนเริ่มต้นที่ เจ็ดพันแปดร้อย บาทนะคะ อย่าลืมนะคะ ตัวดอกเบี้ยพิเศษนะหมดเขต วันที่ ห้า กันยายนนี้เท่านั้นนะคะ ลูกค้ารีบติดต่อกันเข้ามาได้เลยนะคะ ก่อนที่แคมเปญดอกเบี้ยพิเศษจะหมดอายุลงนะคะ อยู่ต่างจังหวัดมีไฟแนนซ์วิ่งเซ็นให้ถึงที่นะ สนใจห้ามพลาดนะคะ แนะนำเป็นอีกหนึ่งทางเลือกเลยนะ กับตัว Altis หนึ่งจุดหก จี ปี สองพันสิบแปด นะคะ รถหน่วยงานปลดระวางประวัติศูนย์นะคะ โทรหานัดได้นะ เบอร์โทร ศูนย์ เก้า แปด สอง หก ศูนย์ เก้า ห้า แปด เจ็ด ณัฐเพชรยนต์นะคะ โทรเข้ามาแอดไลน์มาได้ นัดยินดีให้บริการนะคะ สำหรับวันนี้นะ นัดต้องขอตัวลากันไปก่อน ไว้เจอกันใหม่อีกทีในคลิปหน้านะคะ สวัสดีค่ะ